กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับลุงของเขา ซึ่งไม่มีเวลาดูแลเลี้ยงดูเขามากนัก เด็กชายเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีนัก มีเพื่อนก็เป็นพวกที่พาทำแต่สิ่งที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว นี่เพื่อน ข้าจะบอกอะไรให้ เมื่อวานข้าหัดกินสุราด้วยนะ เดี๋ยวนี้ข้ากินสุราเป็นแล้ว โอ้โห เก่งจังเลย วันหลังหัดให้ข้าด้วยสิ วันหนึ่งเด็กชายเห็นคนอื่นมีฐานะร่ำรวย มีความเป็นอยู่ที่ดี จึงได้ถามลุงของเขาว่า ท่านลุง เหตุใดท่านลุงมีร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา
คนจะร่ำรวยต้องมีวาสนา ข้าไม่มีวาสนาจึงต้องจนอยู่อย่างนี้
เด็กชายถามลุงก็ไม่เข้าใจ จึงได้ลองถามเพื่อนของเขาดูบ้าง พวกเจ้ารู้ไหมว่าหากอยากร่ำรวยต้องทำอย่างไร ก็ต้องไปขโมยของที่บ้านคนรวยสิ หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องไปเป็นโจรปล้น เด็กชายฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกไม่เข้าท่าไปใหญ่ เขาไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้น วันหนึ่งเด็กชายได้บังเอิญเห็นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงกำลังให้คำชี้แนะชาวบ้านอยู่ เมื่อได้โอกาสเด็กชายจึงได้เดินเข้าไปเอ่ยถามว่า คารวะท่านนักพรต มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือเด็กน้อย หากเราอยากร่ำรวยต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือ การจะร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จนั้นมิได้มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอก ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างที่หล่อล้อมรวมกันได้อย่างพอดี จึงจะเกิดคนประสบความสำเร็จหนึ่งคน แล้วข้าจะหล่อล้อมตนเองได้อย่างไร เจ้าอาจเริ่มที่การคบคนคบมิตร การคบหาคนดีย่อมหล่อล้อมซึ่งกันและกัน และนำพากันไปในทางที่เจริญรุ่งเรือง ดังโบราณว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป คบคน หลายปีต่อมาเด็กชายก็เติบโตเป็นชายหนุ่ม เขายังคงใช้ชีวิตอยู่อย่างเดิมเหมือนที่เคยเป็นมาแม้จะผ่านมาแล้วหลายปี
นี่เพื่อนเลิกงานแล้วไปตั้งวงดื่มสุรากันนะ ได้สิ เป็นอะไรหรือเพื่อน หมู่นี้เห็นนั่งเหม่ออยู่บ่อยๆ ข้าว่าชีวิตของข้ามันมิไปหน้ามาหลังอย่างไรไม่รู้ ข้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้สักหน่อย จะไปคิดมากทำไม ปล่อยไปตามยถากรรมอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ก็มีความสุขดีไม่ใช่หรือ มันก็จริง
ชายหนุ่มยังคงทำงานที่ร้านอาหารของลุงของเขา
หน้ามืดอีกแล้ว หมู่นี้หน้ามืดบ่อยๆ แขนขาก็ชา ท่านลุง เหตุใดท่านจึงไม่ไปหาหมอล่ะครับ หาหมอต้องใช้เงิน ข้าไม่มีเงินหรอก ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรมนี่แหละ ปล่อยไปตามยถากรรมมันจะดีหรือครับ เดี๋ยวเกิดเป็นหนักขึ้นมา อาจจะหมดหนทางรักษาได้นะครับ จะให้ทำอย่างไรได้ ก็เรามันจนนี่นะ
ชายหนุ่มจึงคิดว่าเขาคงต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองเสียที
ใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆ หาความสุขไปวันๆ มันก็มีความสุขได้ก็จริง แต่ความสุขนั้นแค่เพียงชั่วคราว ได้แค่ทำให้คลายเครียด แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ราบรื่นขึ้น หรือแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในชีวิตได้ ข้าว่าอย่างนี้ไม่ใช่วิถีทางที่ดีอย่างแน่นอน แต่ว่าเราจะทำอย่างไรดี
ชายหนุ่มจึงคิดถึงคำพูดของนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่กล่าวไว้เมื่อเขายังเด็ก
เราต้องเริ่มต้นคบคนที่จะหล่อหลอมให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ชายหนุ่มจึงพยายามที่จะคบค้ากับคนที่ประสบความสำเร็จ วันหนึ่งชายหนุ่มเห็นลูกค้าที่เป็นบัณฑิต เขาจึงเข้าไปคุยด้วย
ท่านบัณฑิต ขอข้าเป็นเพื่อนกับพวกท่านสักคนได้หรือไม่ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เชิญนั่ง
แต่แล้วทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่ชายหนุ่มคิด แม้ว่าพวกบัณฑิตจะไม่เป็นคนถือตัวเข้ากับคนได้ดี แต่เอาเข้าจริง ชายหนุ่มก็ไม่รู้จะพูดคุยอะไรกับพวกเขา และพวกเขาก็ไม่รู้จะพูดคุยอะไรกับชายหนุ่ม เพราะเรื่องที่ชายหนุ่มมักพูดคุยกับเพื่อนของเขา ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการกิน ดื่ม ซื้อหาสิ่งของ หาความสุขไปวันๆแต่พวกบัณฑิตพูดคุยกันมักเป็นเรื่องการพัฒนาตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ชายหนุ่มก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลย
นี่ข้าเพิ่งค้นพบวิธีจัดสรรเวลาแบบใหม่ ให้มีเวลาทำสิ่งต่างๆได้เยอะขึ้น
อย่างนั้นหรือ ไหนลองเล่าให้ข้าฟังซิ
ชายหนุ่มจึงกลับไปศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ดูบ้าง เพื่อจะได้มีเรื่องมาพูดคุยกับเขาบ้าง วันหนึ่งเขาเห็นบัณฑิตถกกันว่า
วันนี้สั่งอะไรมากินกันดี
ข้าก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน เอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ สุดท้ายก็จะเป็นอย่างเดิม ข้าว่าไม่ค่อยดีนะ
พวกเขาคิดกันไม่ออก ชายหนุ่มจึงได้ลองแนะนำวิธีไปว่า
ท่านบัณฑิต ข้าเคยอ่านตำราเรื่องการคิดมุมกลับ พวกท่านลองใช้หลักการคิดมุมกลับดูดีไหม อย่างไรอย่างนั้นหรือ ก็แทนที่จะคิดว่าจะเอาอะไร ให้คิดกลับใหม่ เป็นคิดว่าอะไรที่จะมิเอาแทนอย่างไรล่ะ
เมื่อพวกบัณฑิตได้ฟังดังนั้นก็ได้ลองทำตามดู
เช่นนั้นวันนี้ข้ามิเอาเผ็ด
ของข้าอะไรก็ได้ที่มิมัน
ข้าเอาอะไรก็ได้ แต่มิเอาแป้งเยอะ
เมื่อเสนอแนวความคิดกันไปเรื่อยๆก็ทำให้ได้ข้อสรุปที่ถูกใจทุกคนในที่สุด
เช่นนั้นพวกข้าขอข้าวเปล่ากับแกงจืด
ตั้งแต่วันนั้นชายหนุ่มและพวกบัณฑิตก็เริ่มพูดคุยถูกคอทำให้ชายหนุ่มได้แลกเปลี่ยนความคิดดีๆและทำให้เขาได้พัฒนาตนเองเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทำงานต่างๆได้เยอะขึ้นและมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา ชายหนุ่มเริ่มเห็นคุณค่าของการคบหาพูดคุยกับผู้คนที่เก่งๆ เขาจึงอยากพูดคุยกับพวกเจ้าของกิจการดูบ้าง แต่ก็เหมือนเช่นเคย แรกๆก็ไม่มีใครอยากคุยด้วยกับเขา ชายหนุ่มจึงพยายามฟังว่าพวกเขาเหล่านี้คุยอะไรกัน ซึ่งเขาพบว่าคนเหล่านี้มักพูดคุยกันในเรื่องการทำให้เงินงอกงาม ชายหนุ่มจึงไปศึกษาเรื่องการลงทุนเพื่อจะได้หาโอกาสพูดคุยด้วย แม้เขาจะยังไม่มีเงินก็ตาม วันหนึ่งเขาเห็นพวกเศรษฐีคุยกันว่า
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปฝากไว้ที่ไหนถึงจะได้ดอกเบี้ยสูง นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนี้เงินเฟ้อดอกเบี้ยต่ำเหลือเกิน
ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นจึงได้ลองแนะนำไปว่า
ข้าได้ยินมาว่ามีอยู่ที่หนึ่งเพิ่งเปิดใหม่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าที่อื่น
พวกเศรษฐีได้ฟังก็สนใจและแปลกใจที่คนยกอาหารรู้เรื่องเหล่านี้ด้วย พวกเขาจึงได้เริ่มพูดคุยกัน เศรษฐีบอกกับชายหนุ่มว่า
ที่ที่เจ้าบอกมาพวกข้าก็พอรู้แต่เห็นว่ามีความเสี่ยงสูงจึงยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ข้าแปลกใจที่คนยกอาหารอย่างเจ้าเหตุใดจึงสนใจเรื่องแบบนี้ด้วย
ชายหนุ่มก็เล่าเรื่องราวของเขาให้พวกเศรษฐีฟัง ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ได้พูดคุยกันเรื่อยๆ เศรษฐีแนะนำหลักการออมเงินให้แก่ชายหนุ่ม ชายหนุ่มก็นำไปปฏิบัติตาม จนทำให้ชายหนุ่มมีเงินเก็บมากขึ้น จนสามารถใช้เป็นทุนในการเปิดกิจการเป็นของตนเองได้ เรื่องราวของชายหนุ่มยังคงดำเนินต่อไป แม้ความร่ำรวยจะไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยง่าย แต่เขาก็รู้ว่าเขาได้ก้าวไปข้างหน้า เข้าไปใกล้จุดหมายที่เขาอยากไปถึงแล้ว ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ การที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นั้น นอกจากจะมาจากตัวของเราเองแล้ว คนที่อยู่แวดล้อมตัวเราก็มีส่วนด้วยเช่นกัน หากเราคบหาหรืออยู่ในกลุ่มของคนแบบไหน เราก็มักจะทำตัวไปในทิศทางเดียวกันตามไปด้วย เพราะไม่อย่างนั้นก็ยากที่จะอยู่ร่วมกันได้ ดังนั้นจึงควรเลือกอยู่ในกลุ่มของคนที่นำพากันไปสู่ความเจริญจะดีกว่า อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง
นี่เพื่อน เดี๋ยวนี้ดูเจ้าล่ำซำขึ้นนะ แค่แป๊บเดียวก็มีกิจการเป็นของตนเองได้แล้ว ข้าสิเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นมาหลายปีแล้ว มันไม่ยากหรอกเพื่อน แค่เราต้องเริ่มต้นก้าวเดินออกไป และคบหาคนที่ดี อย่างนั้นหรือ เจ้าช่วยแนะนำข้าบ้างหน่อยสิ ได้สิ
ตั้งแต่นั้นมาเพื่อนของชายหนุ่มก็เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็น ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง